ตอนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ความเดิมตอนที่แล้ว ชาวคลองพุทธได้รับรู้ปมความขัดแย้งของทั้งสามเมืองที่มีมายาวนาน ทั้งหมดเริ่มต้นจากเรือส่งความช่วยเหลือ และผู้นำทั้งสามเมืองหายสาบสูญไปอย่างลึกลับ เป็นชนวนให้ทั้งสามเมืองต่างผิดใจกันรุนแรงขึ้นเรื่อยมา ขณะที่หลายคนกำลังจะประชุมหาทางแก้ไขนั่นเอง ปอเก้ก็นำนักรบบุกคีรีสพยาเพื่อปล้นน้ำศักดิ์สิทธิ์
จงไปหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้พบ เมื่อคีรีสัพยาไม่ให้เราโดยดี เราก็จะใช้วิธีของเราชาวผาตะวันดับ บุกได้
ออกแรงก่อนทุกคน
ไงโอ้ย ไง โอ้ย ไปเนี่ย
ตั้งแต่พวกบ้านของพุทธเข้ามาอยู่ที่นี่ดูเหมือนจะมีแต่เรื่องวุ่นวายนะกุ๊กครู
จริงสินะนั่นจะพูดไม่ทำขาดคำก็วุ่นวายอีกเลี้ยวอ่ะ
ผาตะวันดับ
อะไรลึกเอ๊ะ
ไปเลยลุย <laughs> ลุยกันเข้าไป
พวกผาตะวันดับเข้ามาทำอันใดกันนี่ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
มานี่มานี่
ไอ้เข้ามา หยุดเดี๋ยวนี้อย่ามานี่
นั่นปอแก้นี่นั่นไหนว่าไปชุมนุมที่ลานเบิกฟ้าไงกุ๊กกุ
ฮะ
ไหน
สีเลี้ยวอ่ะมังมาเลี้ยวอ่ะอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าทำอะไรวาย
ฮะพวกเราหนีเถอะ พวกเจ้าตามไปจับตัวมันมาเดี๋ยวนี้เลย
ร่อนลงที่นี่แหละครับเป็นลานโล่งที่อยู่ใกล้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว
อ้าวง่ายหรือยังไม่สอนวิธีลงให้อ้วนเลยง่าจะลงยังไงล่ะเนี่ยง่ายโอ้ เป็นไงฮะ
ลงได้สุดขั้วจริงๆโกเฮง
เรารีบไปกันเถอะครับ
ได้เลยรีบไปเถอะ
อย่าทำอะไรเราเลย
มองหน้านะอย่ามองหน้ามาร์กี้อยู่ที่ใด
เจ้าต้องการสิ่งใดจากมากี
ใช่
อ่อนหัดจริงๆจะพวกนี้ไม่สนุกเลยให้ตายดิ
นั่นไงล่ะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ไหนโอ้เช่นนั้นเราไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์กันเถอะ
มาร์กี้ที่อยู่ที่คุกต้นไม้คนเดียวขอไปดูมาร์กี้ก่อนนะ
อาตมาจะไปกับยอมโซติสเอง
ถ้างั้นพวกเรารีบไปที่หมู่บ้านเถอะครับ
ได้ครับ
ไปเร็วไปเร็ว
ปัดโทษปัดถังปัดกะละมังมีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นมันต้องซ่อนอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
ใช่ปัดต้นไม้ไหมเผื่อจะเจอ ลอง
ยังไงดี
จ๊ะเอ๋หาอะไรกันอยู่ล่ะครับ
เขาหาตัวเองอยู่
อยู่ด้านนี้จ๊ะเอ๋ตัวเองจ๊ะจ๋าอยู่ด้านนี้แล้วจ๊ะจ๋าอยู่นี่ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยเร็ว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 ตามมาจ้าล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 านะอยากใจก็ไม่โดนอยากทำเราเลย
นี่นี่นี่มาทางนี้เร็วค่ะ
เฮ้ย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 อาจจะนี่แน่จะเกยโอ้ยเจ็บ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 
ไม่โดนต่อแล้วเหรอตาเองเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับ
มาอีก
อะไร
พวกอาตมายอมแพ้แล้วแต่ถ้าโยมทำอะไรพวกอาตมาพวกโยมจะกลับไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ลำบากนะครับ
ใช่ในที่นี้มีฉันคนเดียวที่รู้ทางไปคีรีสัพยานะจ๊ะ
จริงเลยเอาเราจังงงดีงั้นพาพวกเราไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นข้าจะจับพวกเจ้าแขวนตากแห้งไว้แถวเนี้ย
นี่เองเหรอเนี่ยนึกว่าจะหลบซ่อนอยู่มิดชิดพยายามเฝ้าแน่นหนาซะอีกเยี่ยงนี้ข้าจะมารองน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อใดก็ได้นะเนี่ย
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
ข้าเอง
นักบวชน้อยนี่เจ้าออกมาจากคุกใต้ดินได้เช่นใด
โยมจ้าจ้าโยมชูเว่พวกโยมใช้กำลังมาปล้นน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาแบบนี้ใครเขาจะเต็มใจให้กันอย่าใช้กำลังเลยนะครับ
พวกเจ้าไม่รู้หรอกว่าเวลาขอความช่วยเหลืออันใดไปเมืองนี้ใช้เวลาคิดนานแค่ไหนก่อนจะตอบปฏิเสธ
เราจะหาจริงเหรอ
นั่นก็จริงครับแต่ก็เพราะพวกโยมเอาแต่ใช้กำลังคอยปล้นชิงของเขาแบบนี้เขาถึงไม่อยากให้อะไรพวกโยมไม่ใช่เหรอครับเรื่องนี้ถ้าทั้งสามเมืองไม่มาจับเข่าคุยกันดีๆปัญหาก็ไม่มีทางแก้หรอกนะครับ
ตอนนี้ข้าไม่อยากจับเข่าแต่อยากจับเจ้ามากกว่าพูดมากซะจริง มาจับเลยก็แล้วกัน อะไร
แม่กระเด็นไกลแล้วเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว
มาประลองกำลังกันหน่อย
เองเอ้ยก็ดีนะ ไม่มีทางหรอกนะนี่เหรอเฮ้ยโดดเก่งจังเลยเฮ้ยจะเกือบไปแล้วเดี๋ยวเอวเคล็ด เอวเคล็ดเอ้ย
อย่าเพิ่งบินไปไกลจากบูมแมลงท่านเบิร์ด
ได้
ไปก่อน
แน่เป็นไงล่ะ จะเรียบร้อย บ้าพลังบ้าพลัง มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก แหมจ้าจ้าเล่นสนุกคนเดียวเลยนะ เราไปเอายาศักดิ์สิทธิ์เองก็ได้โถ่เว้ย
แม่นหน่อย
อย่าทำอะไรเราเลยนะ
อย่าทำอะไรเราเลยใครก็ได้ช่วยอ้วด้วยช่วยปลดเชือกให้อ้วด้วยนะ อย่าไปสบตามัน ใช่ อย่าสบตาปีเฮเดี๋ยว
แวบแม่ นั่น
อ้วด้วย
ทำไม
ไอ้อะไรยุกยิกเมื่อกี้เห็นนะ
ไม่มี
ไง
ไม่มีอะไรยกยิก
ทำอะไรยุกยิกโดน
ปอเก้
โอ้ย
จะมาที่นี่ได้เช่นใดกันแล้วมีอาการป่วยเป็นเยี่ยงไรบ้าง
<laughs> จิบจิบข้าจะช่วยเจ้าออกไปนะ คิดแล้วว่าจะต้องมาที่นี่แน่เลยอ่ะ
แพทริก
ตั้งแต่เจ้าแหกคุกนี้ได้เราก็สร้างมาให้มันแข็งแรงกว่าเดิมเพราะเราฉลาดขึ้นแถมเจ้าก็ป่วยหน้าจุดๆไม่มีทางทำลายประตูคุกได้หรอก <laughs> หน้าสมน้ำหน้ากุญแจมีดอกเดียวอยู่ที่ข้านี่ เอากุญแจมาให้ข้าโอ้ยข้าไม่เข้าใจเลยเหตุใดคุณหนูถึงหักหลังชาวคีรีสัพยาเพื่อช่วยผู้ชายเช่นเจ้าหรือว่าคุณหนูแอบชอบเจ้าโจรป่าผู้นี้เจ็บใจนะ เจ้าก็แอบชอบคุณหนูมากกี้สินะเฮ้ยจึงพยายามทำเช่นนี้น่าไม่อาย ถ้าเจ้าก้าวเข้ามาอีกเพียงก้าวเดียวก็จะโยนกุญแจลงเหวเดี๋ยวนี้แหละน้อยถ้าจะโยนกุญแจลงไปข้าจะโยนเจ้าตามลงไปด้วยอย่านะจะโยนแล้วนะ นี่แน่หาว่าเราขู่เราเอาจริงเฮ้ย
ปอเก้
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
โอเค
ว้ายเอ้าทำไมไม่ตายล่ะหน่อยเก่งนักเหรอเจอนี่หน่อยเป็นไง
อาตมาขอบิณฑบาตเถิด
เอา
อย่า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 
พอแล้วแพทริก
เอาท่านโซติส
นี่ไม่ใช่เวลามาทำเรื่องเยี่ยงนี้ จะมาช่วยมาร์กี้ต้องการอันใดกัน
มาร์กี้ถูกขังก็เพราะพยายามช่วยชาวผาตะวันดับเข้ามาช่วยก็ไม่เห็นแปลกอันใดเนี่ย เอารับ
โยมปอเก้แล้วชาวผาตะวันดับผู้อื่นล่ะ
ป่านนี้คงเข้าไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วล่ะ
สุดท้ายก็ใช้กำลังเข้าแย่งชิงเหตุการณ์อดีตเกิดขึ้นซ้ำรอยจนได้นี่
คนของเจ้าบุกเข้ามาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือ
ใช่
เรารีบไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กันเถอะข้าเกรงว่าคนของเจ้าจะทำร้ายคนของเรา
โธ่ไม่มีใครเห็นค่าความรักของแพทริกที่มีต่อคุณหนูมากกี้เลย
โยมแพทริกความรักความเมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขแต่โยมกลับยึดมั่นถือมั่นอยากได้ความสุขเป็นของตัวเองเช่นนี้มันคือตัณหามันจะทำให้โยมเป็นทุกข์นะปล่อยวางเสียบ้างเถิด
ปล่อยวางเสียเถิดพี่แพทริก
ที ไหนอะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะเจ้าบอกว่าอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ ฮะอยู่ที่ไหน ต้นมันเป็นยังไง
ค่อยๆย่องอันจะเกินแหมความแตกซะแล้วไปก่อนแล้วครับ
จะย่องไปไหน น้อยกล้าหลอกพวกข้างั้นเหรอก็จะจับพวกเจ้าโยนไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ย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  เนี่ยโยนเลยเนี่ย
ให้โยนหน่อย
โยน
จ้าเอ๋
อะ
ลุยเลยป้า
นี่เห็นอะไรไหม
มันคืออะไร
เดี๋ยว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 ถอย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 
อะเดี๋ยว ถอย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 อุ้ย
โอ้ยว้าวว้าวว้าวโอ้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 
เออ
โอ้โหเดี๋ยวนั่นนี่คืออะไรมันหายไปแล้ว
แล้วเรากลัวอะไร
แหมมันช้าน่างุนงิดซะจริงเย้ย เอ๋ เอ๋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  ฮ่าข้ารู้แล้ว <laughs> จะพูดคดีสัพยาจะมัวเสียเวลารองเทระหยดทำไมให้เหนื่อยช่างโง่เขลาเบาปัญญาซะจริง มันต้องแบบนี้ เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวครับโยมชูเว่ใจเย็นๆก่อนถ้าทำแบบนั้นต้นไม้อาจจะ
ทำไม
นี้
ฮะ
เป็นไงยังเกย อ่าฮ่าเรียบร้อยในที่สุดก็สำเร็จแหมมันต้องแบบนี้สิถึงจะเร็วทันใจ
นี่พวกเจ้าทำอันใดกัน
เหนื่อยไหมวิ่งมาแบบนี้เหนื่อยไหม
แย่แล้ว
ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะเรียบร้อยโอ้โหน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลนองเป็นทางยาวๆ เอาโอ้โห เฮ้ยมันจะ แย่แล้ว โอ้โหทำไมเป็นแบบนี้โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลย
ใจ
เสียงนี้